แนะนำตัวเลยค่ะ
เออ
ขอสับสวัสดีค่ะพวกเรา FELIZZ
เย้อ่ะแต่ละคนใครบ้างนะ
เออชื่ออะไรบ้างนะ
เจ้าหญิง FELIZZ นะคะ
เออ
เอแคร์ FELIZZ ค่ะ ชารี FELIZZ ค่ะ
เชลซี FELIZZ ค่ะ
แซง FELIZZ ค่ะ
พรีม FELIZZ ค่ะ
เออเพลงเพลง
เพลงอาบากอะไรนะ
อ่ะชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลงสองของพวกเรานะคะ Abracadabra จงรักจงหลงค่ะ
ค่ะ
เออเป็นคาถาสุด
ใช่
ใช่ค่ะ
ๆแล้วก็
ยังไงคะเออเพลงนี้
แล้วก็ตีลังกาแบบว่า
สุดๆค่ะ
สุดๆเหมือนกันเป็นไงบ้างคะได้ตีลังกาใน เอ็ม วี ตัวเอง
ไม่คิดว่าจะได้ทำก็ได้ทำ
<laughs>
เออ
วันนี้เสียงอาจจะดูแมนไปนิดนึง
เออ
แต่ว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ดีค่ะ แล้วก็ภาพออกมาดีกว่าที่คิดก็เลยรู้สึก
เออ
ชื่นใจ
ชื่นใจเพื่อนๆล่ะคะได้ ได้แบบว่าได้ชื่นชมการตีลังกาของ น้องไหม
ชื่นชมทุกวันค่ะคือ
จริงชื่นชมทุกวัน
<laughs>
เรียกได้ว่าเป็น main กายกรรมของวงพวกหนูเลย
เมนกายกรรม
ถ้าเลโก้มี LYKN เราก็
เป็นไง
เออ
มีน้องพรีม
โอ้
เออ
หนูคิดว่าชุดกตีลัง
เฮ้ย LYKN มีเลโก้เลโก้มี
ใช่ใช่
ถ้า LYKN มีเลโก้
LYKN มีเลโก้
เอออย่างพออย่างพอมันเต้นเยอะๆอ่ะมันลำบากไหมที่ชุดหนูที่มันดูแบบ
เฟลิสมีบรีน
fur เอยนู่นนี่เอยแต่ละคน
มันยุยะไปหมดเลยลูก
ลำบากมากค่ะ แต่เราก็ต้องทำให้มันดูธรรมดาที่สุด
ลำบาก
เออ
คือ
เออ
ไม่มันดูไม่สะทกสะท้านเขาเลยเพราะเขาตีลังกาทุกวันที่
มันดูแบบว่าเออให้มันดูไม่ลำบาก
เออ
สองทุกชุดไม่ว่ามันจะเป็นส้นเข็มส้นสูงอะไรก็ตามก็
เออ
แล้วเดี๋ยววันนี้อ่ะ
ตีหมด ก็จะตีอีก
ตีอีก
ว้า
เอามีตีเอามีตีลังกาอีกเหรอ
ใช่ค่ะวันนี้พวกเรามีโชว์ออฟพูดเลย
นี่ค่ะ
หนูจะตูตีชุดนี้เหรอ
ใช่
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราพี่อยากเห็น
โอ้ ใจเย็น
จริงๆตอนที่
แต่เราเก็บไม่ได้โชว์
เออตอนที่เซ็นสัญญามาพี่แกงส้มเขาบอกว่าเรามาขายสวยหรือว่ามาขายแบบว่าหู
ตีลังกาหรือว่าขายกายกรรม
กายกรรมเอออ่ะ
เรียกว่าขายทุกอย่างที่เรามี
เออ
ใช่
เรามีอะไรเอาออกมาให้สุด
อ่ะไม่งั้นแต่ละคนให้ขายว่าตัวเอง
เออ
ยังไงสามคำ
อุ้ยสามคำ
ใครก่อน
สามคำให้กับตัวเองคืออ่ะ
เจ้าหญิงไหม
อ๋อ
เออ
ต้องมีสวยทุกคนแล้วแหละคำเนี้ย
อะไรนะ ร้องเพลงเพราะแล้วกันค่ะ
เออ
เออ
เราเป็นเพราะอาลูก ทำไม
อ่าเล่นดนตรีเยอะละกัน
เออ
อื
สามคำจริง
ม มีเสน่ห์ค่ะ
เออเลิศจ้ะ
สามคำได้เนาะ
เออ
เราต้องมั่นใจไว้ก่อน เราสวยหนึ่ง
เออ
เราเลิศสอง
สวยเลิศ
เออ
เราแรปสาม
เออ
แรปอ่าสวยเลิศแรป
เพื่อนจับใจแล้วกลับบ้านแล้ว
ตอลอกอ
ตอแล้วก็
คือ
ตลก
อ่า
ตลก
ตอลอกอ
แต่
อ๋อ
เอาเราล่ะคะตีลังกาเออได้
ตีเหรอลูก
เออตอล
เลย
ไม่ยอมตอบเลยเหรอ
กายกรรม
กายกรรมนะคะ
กายกรรมเก่งมาก
เออ
เขาบอกว่าเพลงนี้ใช้กล้ามเนื้อทุกมัดออกมาเต้นเลยยังไง
จริงค่ะนอกจากผมเราก็ต้องไล่ลงมาตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยจริงๆค่ะ
ก็
เหมือนแบบหัวผมต้องเป๊ะ
เออ
นิ้วต้องเป๊ะ เอวต้องหมุนอะไรแบบนี้อะค่ะ
อืม
เรียกได้ว่าหลังพวกเราก็
ดูทำงานหนัก
กระทบกระทบนิดนึง
นี่ซิงเกิลแรกจริงๆใช่ไหม
แรก
สองค่ะ
สอง
ซิงเกิลสอง
สองแล้วค่ะ
เพิ่งซิงเกิลสองนะลูก
ใช่
พี่แกงต้องเขาเล่นเราหนักเหมือนกันนะ
เบาๆค่ะเบาๆเบาๆยังไหว
อยู่
อ่าจริงๆเราหกคนสามารถสู้เลโก้คนเดียวได้ไหม
เออ
โอ้
อ่ะพูดออกมา
ถ้าเป็นเลโก้หนูขอไม่สู้แล้ว
ทำไมอ่ะ
<laughs>
หนูก็ไม่สู้
เราก็ตีลังกา
ไม่เลย ให้เลโก้สู้เลยค่ะ
คือให้เลโก้ไปคนเดียวเหรอ
สู้เลยเดี๋ยวเรา
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
support ข้างหลัง
ถ้าเขาจะมา feat กับเราไง
อุ้ยแต่ feat
เออ
พร้อมค่ะพร้อมพร้อม
feat ยินดีค่ะ
หกคนจะสู้เลโก้คนเดียวไม่ได้จริงๆหรอ
ไม่ได้เลยเหรอ
เราเราไม่สู้กันค่ะเราเราส่งเสริมกัน
เราไม่ ใช่
อ่ะแล้วต้องขิงกับเลโก้หมายถึงว่าถ้าเอาเลโก้มา feat กับเราเราคิดว่า
เออ
อะไรเหมาะสำหรับเพลงเขาเพลงต้อนรับเขามาเต้นกับเราอ่ะ
จริงๆแล้วเขาชอบเพลงเรามากเขา
เออ
ใช่
เป็นคนแรก ๆ ที่มาทำ challenge ร่วมกับเราเลย
ใช่
ใช่ ก็เลยคิดว่าถ้าจะ feat กันเนี่ย อยากลองเห็นเลโก้มาเต้นเพลงนี้กับเราเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งถ้าคนหนึ่งไม่มาแสดงว่าเลโก้พร้อมแทนเหรอ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
จริง จริง
จริงเหรอ
พร้อมตั้งแต่ซิงเกิลแรกแล้วค่ะ
โอ้
มี
เต้นได้ทั้งเพลงอะ
มีใครป่วยไหมหรือว่ายังไงถ้าเลโก้จะต้องมา
พีนป่วยแล้ว
ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วตัวตายตัวแทน
พีนจะป่วยแล้วเดี๋ยวเลโก้มาใส่วิกคือเข้าได้เลย แล้วเป็นไงบ้างพอพอซิงเกิลที่สองผลตอบกระแสตอบรับดีนะ
หกแสนหรอป้าหกเจ็ดแสนป้าเออ
แสนนะ ต้อง
จะล้านละ
มุ่งหน้าร้านนะลูก
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ ขอให้ถึงไวๆแล้วกันฝากคนที่ดูอยู่นะคะ
เออ
ปั่นวิวเพลง Abracadabra จงรักจงหลงให้พวกเราหน่อย ถ้าเกิดว่าล้านวิวอาจจะมีอะไรหรือเปล่าก็ลองติดตามใช่ค่ะ
เออ ก็คือ FELIZZ เวอร์ชัน LYKN
อ่า
อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่า
featuring LYKN เนี่ยหรอ
โอ้ต้องส่งสารไปถึงพี่แกงส้มแล้วค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
เออ
มีอะไรจะฝากบอกเลโก้ไหมจะต้อง feat กัน ขอดูนะเออ
เขาพร้อมอยู่แล้วอ่ะ
จริงแต่เราอาจจะต้องเตรียมหลังหมายถึงว่าพวกเราหกคนต้องเตรียมหลังและเข่า
เตรียมหลัง
ดูทุกคนจะไม่สู้อ่ะ
อยากฝากบอกเลโก้ว่า
ใครจะสู
โอ้
ข้อไปทำกายภาพก่อน รอแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเต้นด้วยกัน
ขอไป reboot ใหม่ก่อนขอไป
หรอ
boost boost ร่างกายตัวเองก่อน
เอออ่ะฝาก ฝากซิงเกิลแล้วก็ฝาก ถ้า หนึ่งล้านปุ๊บจะมีอะไร
ค่ะ
สมมติสมมติ
อ่ะ
ค่ะ ก็ฝากพวกเรา FELIZZ ด้วยนะคะ กับซิงเกิลที่สองของพวกเรา Abracadabra จงรักจงหลงค่ะ
อ่ะ
ก็ฝากทุกคนไปดู เอ็ม วี ใน YouTube FELIZZ ค่ะ F E L I C C ค่ะ แล้วก็ฟังได้ทุก streaming platform เลย
ก็ถ้าถึงหนึ่งล้านวิวเมื่อไหร่ก็รอติดตามอยากให้มันถึงก่อนตอนนี้
อ่า
เออ
พรุ่งนี้เลย
เฮ้ยสาธุ
เออ
ใช่ แต่ว่าระหว่างนี้ก็ฝากไปทำ challenge ก่อนนะคะ ฝากติด hashtag FELIZZ underscore abracadabra จงรักจงหลงด้วยค่ะ
ใช่
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาถ่ายรูปน้องๆ